เปิด 10 ข้อห้ามไม่ควรทำในวันสงกรานต์ หากทำอาจเจอสิ่งไม่ดีตลอดปี วันสงกรานต์ 2567 13-15 เมษายนของทุกปี เป็นวันปีใหม่ไทย หรือสงกรานต์ โดยวันมหาสงกรานต์ ปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 13 เมษายน 2567 ตรงกับวันเสาร์ขึ้น 5 ค่ำ เดือน 5 ประกาศสงกรานต์ ปีพุทธศักราช 2567 ปีมะโรง เทวดาผู้ชาย ธาตุทอง ทางจันทรคติ เป็นปกติ มาสวาน ทางสุริยคติ เป็นอธิกาสุรทิน โดยนางสงกรานต์ ปี 2567 มีนามว่า นางมโหธรเทวี ทรงพาหุรัต ทัดดอกสามหาว หรือผักตบชวา อาภรณ์แก้วนิลรัตน์ ภักษาหารเนื้อทราย พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูล เสด็จนอนลืมตา มาเหนือหลังมยุรา หรือนกยูงเป็นพาหนะ เปิด 10 ความเชื่อ ห้ามทำในวันสงกรานต์ หากทำแล้วอาจเจอแต่สิ่งไม่ดีตลอดปี 1. ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เหตุผลที่ห้ามไม่ให้ดื่มสุรา หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และของมึนเมา รวมถึงสิ่งเสพติดต่างๆ ในวันสงกรานต์ เนื่องจากสิ่งเหล่านี้จะทำให้ขาดสติ ก่อให้เกิดความประมาท ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ จนนำมาซึ่งอันตราย ความเสียหาย และอุบัติเหตุต่างๆ 2. ห้ามสรงน้ำอย่างอื่นก่อนสรงน้ำพระ วันสงกรานต์ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย และเป็นวันที่เป็นสิริมงคล ตามหลักความเชื่อทางพุทธศาสนา พระรัตนตรัยถือเป็นสิ่งที่เคารพบูชาสูงสุดของพุทธศาสนิกชน ดังนั้นไม่ควรสรงน้ำอย่างอื่นก่อนที่เราจะมาสรงน้ำพระ 3. ห้ามฆ่าสัตว์ เบียดเบียนสิ่งมีชีวิตอื่น เหตุผลที่ห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ หรือเบียดเบียนสิ่งมีชีวิตอื่น เนื่องจากเป็นวันที่ดี ไม่ควรเบียดเบียนสิ่งมีชีวิตอื่น แต่ควรให้ชีวิตด้วยการทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา เพื่อเสริมสิริมงคล 4. ห้ามพูดคำหยาบหรือคำอัปมงคล ให้พูดแต่สิ่งดีๆ การพูดคำหยาบหรือคำอัปมงคล ในวันที่เป็นมงคลกับชีวิต เชื่อว่าจะนำสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตตามคำพูด วันมงคลควรพูดดีๆ อวยพรสิ่งดีๆให้กัน ไม่ควรพูดคำหยาบ 5. ห้ามตื่นสายในวันมงคล การเริ่มต้นใหม่ในวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทย ควรเริ่มต้นด้วยเช้าที่สดใส ตื่นมารับแสงแรกของวันปีใหม่ 6. ห้ามทำงานในวันสงกรานต์ เหตุผลที่ห้ามทำงานในวันหยุดหรือวันสงกรานต์ถือเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง เชื่อว่าหากทำงานหนักตั้งแต่วันแรกของปี ก็จะทำงานหนักต่อไปตลอดทั้งปี 7. ห้ามทำบ้านสกรปรก โบราณเชื่อว่า ควรทำความสะอาดบ้านให้สะอาดสะอ้าน ต้อนรับสิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นในวันปีใหม่ ทั้งนี้ การปัดกวาดทำความสะอาดบ้าน เชื่อว่าจะช่วยขจัดสิ่งติดค้าง อุปสรรคเก่าในปีเก่าๆ ให้หมดไปด้วย 8. ห้ามทะเลาะวิวาท ไม่ใช่แค่เริ่มต้นวันสงกรานต์ แต่เป็นการเริ่มต้นวันใหม่ ไม่ควรเริ่มด้วยสิ่งที่ไม่ดี ไม่ควรเริ่มต้นด้วยความหงุดหงิด ดังนั้นจึงห้ามไม่ให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะนอกจากจะสร้างความเสียหายแล้ว อาจเป็นคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลเป็นเรื่องใหญ่ได้ 9. ห้ามแต่งกายไม่สุภาพขณะไปทำบุญ การไปวัดทำบุญควรแต่งกายให้สุภาพ ถูกกาลเทศะ และให้เกียรติสถานที่ ไม่ควรแต่งกายวาบหวิว เพราะตามความเชื่อว่า บุคคลที่ไม่ให้เกียรติสถานที่ หรือศาสนาจะได้รับวิบากกรรมนั้น 10. ห้ามใช้ชีวิตประมาท ในวันสงกรานต์หลายคนใช้เวลาช่วงวันหยุดกินเลี้ยงฉลองสังสรรค์จนขาดสติ และใช้ชีวิตประมาท อาจนำมาซึ่งอุบัติเหตุร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิต เรื่องราวทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม